สวัสดีครับ พี่ชื่อวินครับ เป็นเดนปีสี่ สวัสดีครับ อย่างที่อาจารย์ไพฑูรย์เขาบอกมานะฮะ ให้พี่มาแชร์ประสบการณ์เรื่องที่ว่า ทำไมถึงอยากเป็นหมอ เป็นคำถามที่เบสิกมากเลยเนาะ แต่พี่ว่าเขามีเหตุผลนะที่ทำไมถึงถามคำถามนี้ทุกๆปี อย่างบางคนก็ อาจจะบอกกับตัวเองว่าที่อยากเป็นหมอเพราะว่าที่บ้านเป็นหมอ พ่อแม่เป็นหมอใช่ไหม บางคนอาจจะบอกว่า เป็นเพราะว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติ คนนับถือ ได้ตังค์เยอะใช่ไหม ตอนเรียนพี่บางวันพี่นั่งแท็กซี่มานะ แต่ทุกวันนี้ขึ้นรถเมล์ตลอดเลย ไม่เห็นรวยขึ้นเลย ก็มีแหละหลายความคิดแต่ว่าสำหรับพี่อะ พี่คิดว่าคำตอบพี่มันง่ายกว่านั้น แล้วพี่คิดว่ามันเป็นคำตอบที่หลายๆคนในที่นี้ก็คง น่าจะคิดเหมือนกันกับพี่เหมือนกัน ถ้าเกิดพี่ถามน้องๆอะว่า ทำไมน้องๆ ถึงอยากมาเป็นหมอ
ช่วยคน
ใช่ป่ะ อยากช่วยชีวิตคน มันเหมือน มันเหมือนเป็นเรื่องที่ง่ายนะ แต่เชื่อป่ะพอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็อาจจะลืมมันได้ อืม เพราะงั้นพี่คิดว่าใจความสำคัญ คือเราจะทำยังไง ให้เราไม่ลืมคำตอบของคำถามนี้ ไปตลอดชีวิตของการเป็นหมอของเรา